ทำท่ามานั่งสบายๆใต้ต้นไม้ แต่ความจริงจะเล่าเรื่องร้อนมากครับ ร้อนกว่าสงครามในกาซา ซึ่งมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ดูคลิปทีไรดู footage ทีไรก็เศร้าใจไปถึงแก่นเลย ที่ว่าร้อนกว่านี่ก็เพราะว่านี่เป็นสงครามเศรษฐกิจในหน้าฉาก และเป็นสงครามการเมืองในหลังฉาก นั่นคือการสู้รบทางกฎหมาย ระหว่าง TikTok กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ความจริง TikTok นั้นไม่ได้ออกหน้าเองนะครับ เอาบริษัทแม่คือ ByteDance เนี่ยออกหน้า ByteDance นั้นกำลังเผชิญกับชะตากรรมใหญ่หลวงมากในสหรัฐ เพราะรัฐบาลสหรัฐของไบเดนเนี่ยออกคำสั่งห้ามเลย ว่าไม่ให้ TikTok ดำเนินบริการต่อไปอีกแล้วในสหรัฐอเมริกา โดยกล่าวหาอย่างฉกรรจ์เลยว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง TikTok ก็บอกว่านี่เป็นตลาดเสรีไม่ใช่หรือ หรือสหรัฐอเมริกานั้นจะเปลี่ยนเป็นรัฐเผด็จการไปแล้ว เพียงแค่เห็นว่าสมาชิกของเขาพุ่งสูงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน และตัวเลขกำลังคืบคลานในทางสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมาหั่นเขามาตัดเขาทิ้งไปเลยจากตลาดเสรีนั้น มันก็ผิดยี่ห้อสหรัฐอเมริกาไปหน่อยนี่เหตุผลที่สองที่ TikTok อ้างในแถลงการณ์ก็คือว่า รัฐบาลทรัมป์กำลังจะเข้ามารับหน้าที่ต่อจากไบเดนอยู่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีหน้านี้ หลังจากสาบานตน แล้วทรัมป์ก็พูดไว้ระหว่างหาเสียงว่าเรื่องนี้มันผิดหลักสหรัฐ จะต้องยกเลิกคำสั่งห้ามอันนี้ และหาทางต่อสู้ด้วยวิธีอื่น คือทรัมป์ก็เป็นศัตรูกับจีนนั่นแหละ แต่ทรัมป์ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ต่อสู้แบบนี้ TikTok เลยอ้างทรัมป์บอกเนี่ยมติมหาชนอเมริกาก็จะเอาทรัมป์กลับมา แล้วทรัมป์ก็พูดอย่างนี้ แล้วจะเอาคำสั่งที่ไหนตอนนี้มาฝืนความรู้สึกของประชาชน หรือว่าความเห็นของรัฐบาลใหม่ซึ่งมาจากประชาชน ก็ก็เถียงกันไปเถียงกันมาในข้อกฎหมาย ประเด็นคือไบเดนทำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาล แล้วตอนนี้ศาลอุทธรณ์กำลังพิจารณาอยู่ครับ เขาเตรียมไปถึงศาลสูงสุดหรือ Supreme Court เลย ทางไบเดนก็เลยบอกว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ขอเป็น deadline ที่ให้ศาลอุทธรณ์นั้นชี้มาเลย ว่าสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐภายใต้ไบเดนสั่งนั้นถูกหรือผิดต่อรัฐธรรมนูญสหรัฐ ถ้าหากว่าผิด หมายความว่ายกเลิกคำสั่งนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ บางทีไบเดนจะฟ้องกลับก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าศาลอุทธรณ์ยืนยันตามนั้น คือแปลว่าให้ห้าม TikTok TikTok ก็จะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ Supreme Court หรือว่าศาลฎีกาทำไมรัฐบาลสหรัฐถึงได้กลัว TikTok มาก เหตุผลสั้นๆเลยครับ เพราะ TikTok นั้นประสบความสำเร็จในการขยายสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนี่คือตัวเลขเมื่อสามวันที่แล้วนะ ตอนนี้จะเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ภายในเศษส่วนเล็กๆเนี่ย ณ ขณะนี้ท่านก็ทราบดีว่าโลกอยู่ในสงครามใหม่คือสงครามแย่งชิงข้อมูล ใครสร้าง Database ให้เป็น Big Data ได้ใหญ่กว่ากัน คนนั้นก็สามารถจะใช้อัลกอริทึมเข้าไปวิเคราะห์ แล้วนำผลมาใช้ได้มากกว่า คนอื่นๆที่มีน้อยกว่า ตอนนี้สงครามโลกมันมาอยู่ตรงนี้ เพราะด้วยการที่ TikTok ขยายสมาชิกได้อย่างดีเนี่ยก็เท่ากับเก็บข้อมูลได้มากกว่าที่สหรัฐเก็บข้อมูลของตนเอง แล้วสหรัฐก็กลัวว่าถ้าหากแนวโน้มเช่นนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จีนจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาและโลก ดีกว่าสหรัฐอเมริกามีสิ อย่างที่เราพูดกันว่าศึกชิงอำนาจระดับโลกนั่นคือศึกของข้อมูลข่าวสาร นี่แหละครับกำลังเกิดขึ้นละ เพราะคดีความระหว่าง TikTok กับรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ซึ่งมีการเข้ามาของรัฐบาลทรัมป์เป็นตัวสอดแทรกเนี่ย จะลงเอยอย่างไรนั้นต้องติดตาม วันที่ควรติดตามคือวันที่ สิบหก ธันวาคม หรือรุ่งขึ้น ว่าศาลอุทธรณ์สหรัฐจะว่าอย่างไร แต่นี่เป็นสงครามที่เกี่ยวกับเราทั้งหมดนะครับ ประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นสมาชิกของ TikTok เนี่ยอย่างชนิดที่หลงไหลใฝ่ฝันเลย และไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องการเข้ามาขโมยข้อมูลในเมืองไทย ไปใส่เก๊ตัวเองสักกี่คนเลย เพราะนั้นเรื่องนี้เราก็น่าจะดูสหรัฐแล้วก็ย้อนกลับมาดูประเทศไทยด้วย อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้เราเป็นประเทศเล็กเนี่ย แต่ว่ายุทธศาสตร์ในการต่อสู้หรือว่าการรักษาสถานะของตัวเองมันมีอยู่ตลอดละ และคำสำคัญในโลกนี้คือดุลยภาพ equilibrium อย่าปล่อยให้ใครมีอิทธิพลต่อเรามากจนเกินไป ถึงแม้เราจะต้องคบทุกคนในฐานะเป็นประเทศที่เล็กกว่าก็ตาม นี่แหละครับสงคราม TikTok